โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เออวันนี้เกดจะมาร้องเพลงน้อยนะ ของวัชราวลีอะค่ะ งั้นเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ฉันไม่เคยดัง และยังคงเดิมตอนนี้ หรือว่าตอนไหนวะเนาะฉันก็คนหนึ่ง แต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี คงจะไม่แค่เธอและต่อไป คงจะไม่แค่เธอจนสุดท้ายกายแต่สลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเหอะความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้ มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ หัวใจฉันจะมีแต่เธอเท่านั้น Oh no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวัน หัวใจฉันจะมีแต่เธอ ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ หรือว่าตอนไหนก็โนฉันก็คนหนึ่ง แต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี คงจะไม่แค่เธอและต่อไป คงจะไม่แค่เธอจนสุดท้ายกายแต่สลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเหอะความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้ มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ หัวใจฉันจะมีแต่เธอเท่านั้น No no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวัน หัวใจฉันจะมีแต่เธอ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ